หวานใจนักบอลทีมชาติ เฮลั่น แอนโทเนีย คว้ามง MUT สองพันยี่สิบสาม สำหรับแอนโทเนียโพซิล เจ้าของตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันห้าร้อยหกสิบหก Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม สวยสมมงจริงๆค่ะ ที่มีการประกวดรอบตัดสินเมื่อคืนที่ผ่านมา ยี่สิบ สิงหาคม โดยเมื่อคืนนั้นแอนโทเนียก็ได้ทำดีมากๆเลยแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรอบที่เดินแบบ หรือว่าในรอบของการตอบคำถาม ได้ใจทั้งคนดูและคณะกรรมการไปแบบเต็มๆ แล้วอีกหนึ่งกำลังใจที่สำคัญของแอนโทเนีย ก็คือแฟนหนุ่มนักบอลทีมชาติ อย่างอิราฟาน ฟานดี้ ด้วยความที่ตอนนี้อิราฟานกำลังอยู่ในระหว่างเดินทางไปแข่ง เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก กับทีม บี จี ปทุมยูไนเต็ด ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีน และพอรู้ว่าแฟนสาวคว้ามง Miss Universe Thailand สองพันหกสิบหก อิราฟานก็ไม่พลาดร่วมแสดงความยินดีกับแฟนสาว โดยอิราฟานได้โพสต์ภาพแอนโทเนีย พร้อมทั้งข้อความภาษาอังกฤษที่แปลว่า เกิดมาเพื่อเป็นควีน ภูมิใจในตัวคุณ คู่นี้ต้องบอกเลยค่ะว่าคบกันมานานแล้ว รักและดูแลกันเป็นอย่างดี แถมยังสวีทกันแบบสุดๆไปเลยค่ะ อย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับแอนโทเนียด้วยนะคะ